คลิปนี้เป็น Blog Talk นะครับ คลิปแรกนี้ก็เป็นคลิปที่ออกทางสื่อ ช่องต่างๆครับ ที่มีคน นำ สุนัขพันธุ์พิทบูลมากัดกัน ที่บ่อนไก่ร้างแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งคิดว่าคงออก ทางสื่อช่องต่างๆ เกือบทุกช่องนะ ก็คิดว่ามีผลกระทบ อยู่บ้างสำหรับผู้ที่เลี้ยง สุนัขพันธุ์พิทบูล ที่ไม่ได้เลี้ยงเพื่อเอาไปกัดกัน จริงๆแล้วเรามีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับสุนัขพันธุ์พิทบูลอยู่หลายอย่าง วันนี้ผมก็เข้าไปเจอคลิปอยู่คลิปนึง ที่ทำให้ อันนี้ครับคลิปที่2นะครับ เป็นคลิปที่เป็นการทดลองครับ วัด น้ำหนักกรามของสุนัข3สายพันธุ์ ก็คือพันธุ์พิทบูล พันธุ์เยอรมันเชฟเฟิร์ด แล้วก็พันธุ์ ร็อตไวเลอร์
Okay, 130. He doesn't even have it in his mouth.
ในความเชื่อของคนที่เลี้ยง พิทบูลโดยส่วนใหญ่ ห รือแม้คนที่ไม่ได้เลี้ยง
I mean, look at the head on that pit bull. They are just made to bite.
มักจะเข้าใจว่าสุนัขพันธุ์พิทบูลนี่เป็นสุนัขที่มีกรามแข็งแรงที่สุด
Strong skull, heavy musculature on those jaws.
เหมือนกับผมเองนี้ เข้าใจว่า
Okay, let's try it again.
พิทบูล นี่มีน้ำหนักกรามถึง
Come on, Aiden.
2,000 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว
Oh, yeah!
ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิด มาตลอดนะ
235. Nice.
จากการทดลอง
Next up,
ในคลิปนี้แสดงให้เห็นชัดเลย
Ike the German Shepherd.
ว่า
Come on, Ike. Come on, baby. Come on.
พิทบูลไม่ใช่เป็น
Okay. Come on, Ike.
สุนัขที่มีน้ำหนักกรามมากกว่าสุนัข โดยทั่วไป
Oh, yeah. There's a good one. 130 pounds.
ในการทดลองในคลิปนี้ พิทบูลมีน้ำหนักกราม
Yeah.
235 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว
238 pounds. Good boy. Yeah.
ส่วน เยอรมันเชฟเฟิร์ด
Look at him sink those big canines in there.
มีน้ำหนักกราม 238 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว
This dog makes me nervous.
พันธุ์ ร็อตไวเลอร์
Rocky the Rottweiler is last.
มีน้ำหนักกราม
Come on, Rocky. Come on. Come on. Come on, Rocky.
328 ปอนด์ต่อตาราง
Okay, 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 okay.
นิ้ว
Come on.
ถ้าข้อมูลในคลิปนี้เป็นข้อมูลที่เป็นจริงก็หมายความว่า พิทบูลมีน้ำหนักกรามเท่ากับ
Oh, yeah.
สุนัขพันธุ์เยอรมันเชฟเฟิร์ด
265.
น้ำ หนักกรามใกล้เคียงกัน
He's just hanging on. Yeah. He sinks those incisors and those oversized canines into the sleeve, and he will not let go.
ส่วนร็อตไวเลอร์ นั้น เป็นสุนัขที่มี น้ำหนักกรามมาก ที่สุด
He's just locked on, now using all his weight to pull backwards.
ความ เข้าใจที่ว่า สุนัขพันธุ์ พิทบูลเป็นสุนัขอันตรายที่สุด
That's what this dog would do in the wild
นั้น
if it was trying to bring down prey.
Let's try Rocky one more time.
ถ้า เอาเรื่องของ
Come on, come on.
น้ำหนักกรามมาวัด
Okay, let's go. Let's go.
เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องจากข้อมูลของคลิปนี้
Come on. Oh, yeah. 328 pounds.
ก็เดี๋ยวจะมีอีก หลายๆคลิปนะ
That's a heck of a bite.
ที่เอามาเปรียบเทียบให้ดู กับ
All right, Rocky, way to go.
As far as I know, that's the highest bite force ever recorded from a domestic dog.
คลิปแรก ที่คนนำ สุนัขไปกัดกัน ก็เป็น สุนัขพันธุ์เดียวกันเนี่ยนะครับ
But what about dogs that depend on their bite force for survival? I'm talking about wild dogs.
คลิปที่3ที่ 4 เนี่ย คลิปที่3ที่4นี่จะ เป็น
I want to know how Rocky's jaw power compares to that of his wild cousins.
คลิปที่สุนัขพันธุ์พิทบูลถูกฝึก ต่างออกไปจากคลิปแรกนะ คลิปแรกนั้น ฝึกให้กัดกัน ส่วนคลิปทางด้านซ้ายมือที่เห็นอยู่นี้ เจ้าของฝึกให้วิ่ง พาเจ้าของ ที่ ยืนอยู่บนสเก็ตบอร์ด ตัวด้าน ซ้ายมือ ตัวด้านขวามือนี่ ฝึกให้กระโดดสูง ส่วนอันนี้คลิปที่5นี่เป็น สุนัขพันธุ์พิทบูลเหมือนกัน มีความสามารถในการปีนต้นไม้ เนื่องจากสุนัขพันธุ์พิทบูลเนี่ยเป็นสุนัขที่มีความมุ่งมั่นสูง ไม่ใช่เฉพาะเรื่องกัดกันอย่างเดียว เรื่องความสามารถในทางด้านอื่นๆ ถ้าเกิดเจ้าของ ผู้เลี้ยง มีความสามารถในการ ดูแล มีความสามารถในการฝึกเขาขึ้นมา เขาก็จะมีความสามารถ สูง ในทุกๆด้านที่เขาสามารถที่จะทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง เป็นการกระโดดสูง เป็นการกระโดดไกล เหมือนในคลิปนี้การปีนต้นไม้ อันนี้เป็นคลิปของ การ กระโดดไกล พูดง่ายๆว่าถ้าติดปีกให้เขาได้เขาก็บินได้ เพราะสุนัขสายพันธุ์นี้เป็นสุนัขที่มีความมุ่งมั่นสูงมาก อันนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่เอามาให้ดู เป็นคลิปที่พี่บูดำน้ำครับ อันนี้เป็นแชมป์โลกดำน้ำของประเทศบราซิลครับ จะเห็นข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างคลิปของสุนัข5ตัว อันแรกกัดกัน อันที่2 3 4 5นี่เป็นความสามารถ ในทางด้าน กีฬา การปีนต้นไม้ การวิ่ง การกระโดดสูง การกระโดดไกล นี่การดำน้ำ
A gorilla in this criminal war, we all rebels. Death before dishonor, bet I bomb on the first niggas knew we came for murder. Pulling up in the hearse. West side was the war cry, busting off freely, screaming fuck. All y'all niggas in Swahili. Pistol packing fresh out of jail. I ain't going back, release me to the care of my heartless.